คือเมื่อมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยวันเป็นงานแต่งงานของพี่มอสปฏิภาณกับน้องเกมวันที่ 3 เมษาชมพู่เขาก็ได้ไปร่วมงานนี้อยู่ด้วยนะคะวันนั้นที่เห็นชมพู่เนี่ยก็ยังแบบว่าสวยตามสไตล์ของเขาเนี่ยใบหน้าก็ยังปกติเข้าท่องเข้าที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม อืม เออ เออเออ
แต่วันที่ 6 เมษาที่เราไปเจอเขาที่งานเซ็นทรัลเวิลด์ที่เป็นงานช่วย
ฮะ ใช่ น้ำท่วมภาคใต
น้ำท่วมภาคใต้เนี่ยนะคะ
้จ้ะ
ก็มีคนไปสังเกตว่าทำไมแบบชีหน้าบวม
ไม่แต่ชีก็น่ารักนะ
ชีหน้าบวมฉึ่งอะไรอย่างงี้
อิ่มอิ่ม จริงเหรอ
แต่เราก็เห็นเขาแบบว่า
ไม่รู้สึกผิดปกติเลย
เราไม่ได้รู้สึกคือเราอาจจะเห็นเขาแวบๆหรือเปล่าไม่รู้แต่มีคนตั้งข้อสันนิษฐานว่า หน้าเขาเปลี่ยนไปนะคะคือหน้าบวมขึ้น
คือก่อนหลังหน้าปกติหน้าบวม
ใช่ก่อนหน้าปกติก็ในวันที่ไปงานแต่งงานพี่มอสยังปกติอยู่แต่ทำไมวันที่
ฮ่า เออ
6 ที่ไปร่วมงานภาคใต้เนี่ยทำไมถึงหน้าบวมนะเขาก็บอกว่าอาการหน้าบวมของชมพู่เนี่ยทำให้มีคนสงสัยว่าอาจจะเกิดจากการที่เพิ่งไปฉีดโบท็อกมาแล้วหน้ายังไม่เข้าที่เพราะว่ามีดาราสาวๆหลายคนนะคะที่ไปฉีดโบท็อกมาแล้วบางทีแบบหน้าบวมชึงอะ
ค่ะ เออ เออเออเออ แล้วยังบวมอยู่
หลังจากฉีดมาใหม่ๆหน้ายังไม่เข้าที่ดีนะอันนี้อีกกรณีหนึ่งส่วนอีกกรณีหนึ่งที่คนเขาเมากันเขาก็บอกว่าถ้าไม่ไปฉีดโบท็อกมาเนี่ยก็คือต้องโดนซ้อมแน่
เออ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  เออ เออ ตายพี่น็อตซ้อม
ๆไม่ใช่ หลายคนซ้อมเลยเพราะว่าผลจากการเล่นดอกส้มสีทอง
อ๋อ
อาจจะโดนแบบโดนซ้อมมาจนหน้าบวมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะต้องดูกันว่าต่อไปจะเป็นยังไง
แม่ค้าไม่พอใจโกรธอย่างแรง ชักเปลือกทุเรียนนนท์ตบหน้าชมพู่
<laughs> นี่นะแล้วเปาตอนเปาโดนเปาเจ็บไหม
<laughs> ดิฉันโดนทุกวันนะคะดิฉันถึงบวมทุกวันคือคนอย่างนี้ฉันไม่ต้องโบท็อก
นะคือเดินเฉยๆเปาก็โดนเปลือกทุเรียนอ่ะคือแค่คนเห็นหน้าเขาก็อยากจะเปลือกทุเรียนเอาแบบส้นรองเท้าขว้างใส่อ่ะ <laughs>
สะใจใช่ไหม
สะใจมากนะ
สะใจใช่ไหม
นะ
MC สะใจรู้เปล่ามีการแบบว่าเช็คนั้นด้วยนะ
<laughs> เช็คทำไมอ่ะ
ประมาณคือขีดไว้อะเป่าโดนแล้วหนึ่งมุกโซบีแบบประหารแล้วหนึ่งมุกสองมุกสามมุก
ไม่เขาทำสถิติเลยนะว่าคือเปาเนี่ยขึ้นไว้เลยชื่อหนึ่ง
เออ
แล้วเขาก็จะดูว่าใครประหารเปาบ้างวันนี้
อันนั้นไง
โซบีจัดการไปละ
แรงอะ
พี่เสิร์ชจัดการไปละ
ต้อง
น้องต้องจัดการไปละ
เปายังเหลืออีกกี่ชีวิตคะพี่พี่วางหนูไว้เก้าหนูยังเหลืออีกกี่ชีวิตหนูจะได้สิ้นทิพย์ชีวาวาย
<laughs> ยากเป่าตายยากค่ะหนังเหนียวนะ
เบื่อจริงเลย เออหนังเหนียว
แล้ว ความเปลี่ยนแปลงของชมพู่ความแตกต่างเนี่ยผู้สื่อข่าวเขาก็ได้ไปติดตามจะหาข้อมูลถามชมพู่ซิว่าเกิดอะไรขึ้นติดตามไม่ได้ติดต่อไม่ได้
จ้ะ อืม อ้าว
เพราะว่าติดถ่ายแบบถ่ายโฆษณาแล้วก็ต้องเตรียมบินไปทัวร์ยุโรป
โอ้ yeah ว้าว
ในวันสงกรานต์นี้
แต่ดิฉันว่านะ อาจจะบวมเพราะว่าอิ่มบุญก็ได้ไง
โอเซ็นไปตั้ง100,000นะเซ็นเช็คอะ
เอออิ่มบุญคือประมาณว่าแบบราศีมันจับตั้งแต่แรกว่าฉันต้องแสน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 หนึ่งอะไรเงี้ย
ไม่คือตอนแรกแบบว่าเดินเข้างานมาลงจากรถปุ๊บก็มันจะเข้าเดินมาตรงเซ็นทรัลเวิลด์หน้ายังเป็นอย่างนี้อยู่
เออ
แต่พอเซ็นไป100,000ปุ๊บจะได้ตึง
หน้านี้เลยค่ะ
หน้าแบบหน้าบวมอิ่มบุญค่ะเป็นอย่างที่เปาบอกได้นะว่าหน้าอิ่มบุญ พี่ตุ๊กกี้ก็เซ็น100,000ก็หน้าอิ่มอยู่ปะ
พี่ตุ๊กกี้นั่นอิ่มบุญตลอดเวลาอิ่มตั้งแต่เด็กจ้ะ
ยิ่งเซ็นยิ่งโหลดเนาะ แบบหนักหน่วงอะ
บวมลงคอด้วยจ้ะ
<laughs> ตันเลย
ไทรอยด์
เออนะ
ข่าวชมพู่ก็จบไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคนตาดีเนาะก็ตาดีกันจริงๆ
ค่ะ ก็ช่างสังเกตการแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ว่าจะยังไงนะเขาก็สวยอะสวยเหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ
สวย ใช่ทำก็ทำไปเถอะทำแล้วเขามีงานทำ
ทำแล้วสวยใช่
ชีวิตหนึ่งเกิดมาเนาะจริงๆนะอย่าไปว่าเขาเลยคือทำแล้วก็สวยแต่ว่าโอเคเราเข้าใจนะข่าวว่ามีข่าวแล้วก็มาลงมาเมาส์มามอยสำหรับคนที่ติดตามชมพู่
ใช่ แต่จะบอกว่าเขาต้องขอปรบมือให้นะถ้าสมมติเขาไปฉีดโบท็อกซ์จริงแล้วหน้ายังไม่เข้าที่อ่ะ เขาก็ยังอุตส่าห์ออกจากบ้านมาเซ็นเช็คช่วยภาคใต้
นั่นไง
ต้องขอปรบมือให้ค่ะนี่อุตส่าห์ออกจากบ้านมาเซ็นเช็ค100,000 บาทเนี่ย
ตบมือให้ฉันบ้างสิคะดิฉันบวมทุกวันดิฉันยังกล้าออกจากบ้านเลย
ทำอะไร แต่คุณไม่ได้เซ็นเช็คไม่มีใครตบให้หรอก
แรก
ค่ะ
ต่อไป เป็นข่าวของดารารุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่อีกแล้ว
ซึ่งอยู่ในวงการมานานมากนะคะเคยมีข่าวแบบระหองระแหงมาอยู่พักหนึ่งแล้วก็มีขึ้นโรงขึ้นศาล
ค่ะ คดี
ขึ้น
ความร่วมกันนะ
ต่างๆนะคะนั่นก็คือเจ๊ตุ๊กยานีของเรานั่นเองตอนนี้นะคะออกมาปิดฉากชีวิตคู่ผัวตัวเมียไปอีกรายแล้ว
โอ้โหใช้คำ
คู่ผัวตัวเมียนี่ในนี้เขาพูดมาจ้ะแต่ตัวเมียฉันพูดเอง <laughs> คู่ผัวตัวเมียไปอีกรายแล้วสำหรับพิธีกรชื่อดังตุ๊กยานีจงวิสุทธ์นะคะอายุ51ปี
ค่ะ ค่ะ
กับแฟนฝรั่งนะคะก็หย่าเรียบร้อยแล้วด้วย
อืม
นี่เขามีภาพครั้งหวานในอดีตด้วยนะคะแล้วก็บอกว่า ถึงแม้จะพยายามประคับประคองชีวิตให้อยู่รอดก็ไม่ให้เพื่อที่จะไม่ให้ต้องเลิกราหรือว่าหย่าร้างกันในที่สุดแต่สุดท้ายชีวิตคู่ของเจ๊ตุ๊กยานีของเรานะคะก็ไปไม่รอดโดยมีรายงานว่าตุ๊กยานีเนี่ยได้ตัดสินใจจดทะเบียนหย่ากับแซมสามีชาวอิตาเลียนนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลายมาเป็นสาวม่ายหย่าสามีมาแล้วถึง2 เดือนน่ะ
อืม
หย่ามาแล้ว2 เดือนน่ะ
2 เดือนแล้วด้วยเนาะแต่ก็เพิ่งออกมาบอกให้ประชาชนได้รับทราบรับรู้กันนะคะถึงความคืบหน้าของชีวิตคู่ของเขา
ใช่ เพราะว่าเขานั่นแหละช่วงนั้นที่มีปัญหาเนาะขึ้นลงขึ้นศาลเขาก็เริ่มมีปัญหาเห็นว่าพี่ตุ๊กไม่ประกันไม่อะไร
อืม
มีนั้นอยู่
ก็อาจจะเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ
อาจจะมีธุรกิจมาเกี่ยวด้วยหรือเปล่าหลายอย่าง
ที่เกิดขึ้นมา ใช่แล้วก็ไม่รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงเนาะ
ก็ใช้ชีวิตมา18 ปีค่ะนานเนาะ
นานมากก็เสียดายเหมือนกันเนาะแต่ถ้าอย่างที่บอกอะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดก็ต้องยอมรับความจริงในจุดนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยคบกันมาขนาดนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเขาคงเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วแหละแต่ทีนี้ก็ถึงจุดที่แบบว่า
18 ปี ได้ มันคงเคลียร์ไม่ได้จริงๆอะ
แยกทางกันดีกว่าให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
เนาะ โอ้ยอยู่คนเดียวจ้ามีความสุขจ้า
อยู่คนเดียวโสดๆโดดๆเดี่ยว
เดี๋ยวจ้าอ่ะตอนนี้มาลุ้นรับบีบีกันอีกหนึ่งช่วง
ๆค่ะ
นะจ๊ะก่อนไปอ่าน SMS ก็พิมพ์8เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4747000 นะคะ 4747000 นะจ๊ะ18 นี้จะทำการประกาศผลแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดีหลังสงกรานต์เพราะฉะนั้นมารับโชคกันนะคะ
นะก็ติดตามได้ในรายการ108ทรงเครื่องนะคะก็จะทำการแรนดอมสุ่มรายชื่อผู้โชคดีแล้วก็รับกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดู การประชาสัมพันธ์เรื่องโครงการ RS ประสานใจนะคะ จะหมดวันนี้แล้วนี่
ค่ะ
11
ใช่เราจะนำถุงยังชีพนะคะไปมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนที่ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้กันนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้แล้วแหละวันสุดท้ายแล้วนะคะในโครงการ RS ประสานใจ
ช่วยภายใต้
ช่วยภายใต้นะคะ
นะคะ ตามนี้เลย
ใช่แล้วนะก็บริจาคเงินเข้ามาได้นะคะที่เลขที่บัญชี 128-4-15839-9 นะคะชื่อบัญชีโครงการ RS ประสานใจช่วยภายใต้ค่ะบัญชีออมทรัพย์นะคะธนาคารกรุงเทพสาขาถนนดินแดงค่ะก็วันนี้วันสุดท้ายแล้ว 11 เมษายนนะคะถ้ายังไงก็ร่วมกันส่งเงินบริจาคเข้ามาได้ตามเลขที่บัญชีที่ได้ ประกาศไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้
ชิลิชิลิอ่ะเดี๋ยวมาอ่าน SMS กันบ้าง
ค่ะ
ปรบมือดังๆแปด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 อยากได้บีบี ตบมือเหมือน
ตบมือไม่ได้นะบีบี
มันถดเลยนะคะ
แปะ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 เป็นน้ำเลยอ่ะ
แปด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  เป็นถดเลยอะค่ะ
นะตบมือไม่ได้ค่ะต้องส่ง SMS มานะคะแล้วก็รอวันที่ 18 เมษายนนี้แหละจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีแล้ว
พี่โซบีสวยจัง
ขอบคุณนะคะ
นี่เป็นผลบุญ
มันก็ เป็นผลบุญใช่
ที่ทำบุญช่วยภาคใต้เห็นไหม
ใช่ใช่
อิ่มมากวันนั้นนะคะเปาก็ไปช่วยเป็นพิธีกรแล้วก็ที่นนทบุรีศาลจังหวัดนนท์สารกลางได้เงินมาเกือบ3
อิ่ม ค่ะ
ล้านบาท
อ๋อ
ลดมากคืนเดียวอ่ะอิ่มจนเห็นไหมล่ะอิ่มมากอ่ะ
บวมออกหน้าเลยนี่คุณของคุณก็มีเรื่องที่น่ายินดีที่นนท์ใช่ไหมแต่ดิฉันค่ะได้ไปร่วมทำกิจกรรมที่จังหวัดเพชรบุรีไปช่วยขายเสื้อที่จะเอารายได้เนี่ยไปช่วยทางภาคใต้อันนี้ก็เป็นโครงการของทางเอกชนที่เขาได้ก่อตั้งขึ้นมานะคะก็ได้ทำเสื้อแล้วก็เอารายได้นั้นน่ะไปช่วยภาคใต้เรียกว่าคนเนี่ยจะบอกว่าหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วก็ซื้อคือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเสื้อเนี่ยซื้อที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้แต่ด้วยความที่เป็นเสื้อแล้วรายได้นำไปช่วยภาคใต้เขาก็ยินดีที่จะเข้ามา
เอาเมามาก ค่ะ ค่ะ ใช่ ซื้ออีก
ซื้ออีกนะแล้วก็บางคนซื้อไปหลายตัวนะคะก็ต้องขอบคุณชาวจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ใครหลายๆคนที่ได้มาอุดหนุนเสื้อที่ทางโครงการทางสมาคมของเราได้ทำไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญคนที่เข้ามาซื้อเสื้อคือโซบีได้ไปขายเองด้วยนะแล้วก็มีแฟนรายการของ108ของเรานี่แหละ
ค่ะ จริงไง
แบบว่าจำได้แล้วก็มาทักทายกับเราเนี่ยดูอยู่เห็นอยู่108คือเขาเพิ่งดูเราเสร็จอะแล้วพอตอนบ่ายๆเย็นๆเขาก็มาซื้อเจอเราที่เราขายเสื้ออยู่
อุโล
เขาก็มาทักทายคือเราทำรายการเสร็จแล้วเราก็รีบไปขายเสื้อที่เพชรบุรีนะเขาก็ทักทายแบบจำได้อะไรอย่างเงี้ย
ด น่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแสดงว่า108เราอ่ะไม่ธรรมดาค่ะ
ก็ ไม่ธรรมดาทั่วประเทศเลยดังมากใช
ดังมากดังมากตอนนี้ดัง่มาก
นะแต่ก็ขอฝากนิดนึงใครที่มีจิตศรัทธาอยากจะมีจิตอาสาในเรื่องของการทำความดีช่วยภาคใต้เนี่ยนะก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหยุดเพราะว่าตอนนี้เรากำลังทางใต้กำลังต้องการ
ช่วยเยอะๆช่วยเยอะ
ปัจจัยหลายๆอย่างที่จะต้องนำไปฟื้นฟูหลังจากที่เกิดอุทกภัยแล้วนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
ก็ ร่วม ส่งจิตดีๆส่งใจดีๆเข้ามา
ช่วยเยอะๆนะคะตอนนี้ก็มีหลายองค์กรค่ะที่ร่วมกันจัดงานนะคะเพื่อช่วยเหลือภายใต้และที่สำคัญเลยที่ต้องขอปรบมือแล้วก็ยกนิ้วให้เลยนะคะสำหรับคนใต้หลายๆคนที่เขาเรียกว่ารวมพลังกันเพื่อจัดงานขึ้นนะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
นี่ ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณคุณตึงค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ที่ตบมือให้นะ
คุณตึงถูกต้องค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาใน108ยกล้อกลับประเด็นข่าวต่างๆที่ได้นำเสนอไปเจาะลึกมันแน่ๆสักครู่ค่ะ
ค่ะ
Sun is shining in the sky. There ain't a cloud in sight. It stopped.